วันนี้เวลา 17:25 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดา เสด็จไปพระอุโบสถวัดไตรมิตรวิทยาราม เขตสัมพันธวงศ์ ทรงวางพวงมาลัยทรงจุดเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธทศพลยานพระประธานพระอุโบสถ แล้วทรงวางพวงมาลัย ทรงจุดเครื่องทองน้อยสักการะอัฐิพระวิสุทธาธิบดีอดีตเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยาราม เสร็จแล้วเสด็จไปทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดเครื่องทองน้อยสักการะพระบรมสารีริกธาตุ จากนั้นเสด็จไปพระมหามณฑปเฉลิมพระเกียรติชั้นหนึ่ง ทรงวางพวงมาลัยทรงจุดเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธรัตนเอกโกเมน แล้วเสด็จขึ้นชั้น4ทรงถวายผ้าไตรและพวงมาลัยบูชาพระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากรแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการแก้วบูชาพระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากร ต่อจากนั้นทรงเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์นวคหายุสมธรรมเฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 70 พรรษา 28 กรกฎาคม 2565 ในการนี้ทรงถวายดอกไม้ธูปเทียนแพถวายราชสักการะพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จากนั้นทรงศีลเมื่อประธานสงฆ์ถวายศีลจบแล้วเสด็จไปยังตู้เทียนชัยมหามงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับแป้งเจิมจากเจ้าพนักงานพระราชพิธีแล้วถวายแด่สมเด็จพระพุทธาจารย์เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกเพื่อเจิมเทียนชัยมหามงคลแล้วทรงรับเทียนชนวนทรงจุดไฟจากโคมไฟฟ้าแล้วถวายแด่สมเด็จพระพุทธาจารย์เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกเพื่อบริกรรมคาถาจุดเทียนชัยมหามงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จากนั้นถวายเทียนชนวนแด่สมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีเจ้าคณะใหญ่หนกลางเพื่อบริกรรมคาถาจุดเทียนชัยมหามงคลสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดาแล้วทรงรับน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ในเขตปกครองหนตะวันออกแล้วทรงเทลงในบาตรน้ำมนต์คริสตัลหน้าพระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากร ต่อจากนั้นทรงติดธนบัตรที่ต้นใบสีเฉลิมพระเกียรติต้นกลางและซ้ายขวาต้นละ3ฉบับ แล้วเสด็จไปยังชานหน้าพระมหามณฑปเฉลิมพระเกียรติทรงจุดเทียนบูชาเทวดานพเคราะห์ จากนั้นเสด็จขึ้นพระมหามณฑปเฉลิมพระเกียรติทรงจุดเทียนบายสีเฉลิมพระเกียรติที่ใช้พิธีบายสีสู่ขวัญเฉลิมพระเกียรติสืบดวงพระบรมราชสมภพตามประเพณีไทยโบราณของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เมื่อจบแล้วพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์นวคหายุสมธรรมถวายพระพรชัยมงคล เมื่อถึงบททำน้ำพระพุทธมนต์ทรงจุดเทียนน้ำมนต์ที่บาตรน้ำมนต์คริสตัลบนโต๊ะหมู่บูชาและที่ขันสาครหน้าประธานสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ จากนั้นพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์นวคหายุสมธรรมถวายพระพรชัยมงคลวันจันทร์และวันพฤหัสบดีจบแล้วทรงประเคนผ้าไตรแด่พระสงฆ์15 รูปแล้วทรงประเคนผ้าไตรถวายแด่พระสงฆ์ซึ่งเดินเข้ามารับจนครบ116 รูป เสร็จแล้วสมเด็จพระพุทธาจารย์เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกกล่าวสัมโมทนียกถานำเจริญจิตภาวนาอธิษฐานจิตถวายพระพรชัยมงคลจบแล้วทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก นวคหายุสมธรรมเป็นพระนิพนธ์ของสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสาปุสเทโวสมเด็จพระสังฆราชซึ่งรวบรวมพระธรรมต่างๆในหลายพระสูตรอันมีข้อธรรมเท่าจำนวนเกณฑ์กำลังเทวดานพเคราะห์ตามหลักโหราศาสตร์ไทยทรงนิพนธ์บทขัดตำนานสำหรับพระธรรมบทนั้นด้วยเมื่อคราวทรงบำเพ็ญพระกุศลฉลองพระชนษาครบ50 ปีสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ามหามาลากรมพระยาบำราบปรปักษ์เมื่อปี 2512 นวคหายุสมธรรมแปลว่าธรรมที่เสมอด้วยอายุแห่งการกำหนดด้วยองค์เก้าหรือธรรมเป็นเครื่องเสมออายุด้วยนพเคราะห์